อากาศร้อนค่ะทุกคน ช้างร้อนมากนะคะ สังเกตง่ายๆเลยว่าอากาศร้อนนะคะ เห็นไหมร่องรอยการเป่าน้ำลาย เดี๋ยวเราจะมาเปิดน้ำให้พี่ฝ้ายเป่าน้ำใส่ตัวกัน อากาศร้อนค่ะ อยู่ใต้ศาลไทยก็ร้อนแล้วก็อบอ้าวมาก นี่ยังไม่เข้าเมษานะคะ จะเข้ามีนา ยังร้อนขนาดนี้เลยนะทุกคน <laughs> ร้อนไหมพี่ฝ้ายร้อนไหม นี่ก่อนมา ร้อนไหม พี่ฝ้ายบอกว่าร้อนมากเลยแม่ควาน เออ เดี๋ยวเปิดน้ำให้ก่อน เปิดน้ำให้พี่ฝ้ายพ่นตัวก่อนนะทุกคน อากาศมันร้อนนะคะ ร้อนมาก ต้นไม้ที่เราปลูก จะรอดไหมอากาศร้อนขนาดนี้ เดี๋ยวเปิดน้ำให้พี่ฝ้ายพ่นใส่ตัวก่อนนะคะทุกคน ถึงว่าจะถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้หลังคาบ้านอะแต่มันร้อนนะคะ ดูจากช้างแบบ ยืน นี่เห็นไหม มาถึงปุ๊บก็เป่าปั๊บเลยอุ๊ยพี่ฝ้ายเป่าเบาๆหน่อย กระเด็นโดนกล้องเปียก นี่เห็นไหมคะทุกคน เราออกไกลๆก่อน เพราะว่ากล้องแม่ควานหน้าจอมันแตก พอหน้าจอ เออ พอหน้าจอมันแตกอ่ะทุกคนแล้วน้ำมันเข้ากล้องอ่ะ นะคะ เดี๋ยวมันพัง แม่ควานก็เลยแบบให้เปียกน้ำไม่ได้นะ นี่ค่ะทุกคนเห็นไหม เนี่ยแม่ควานสังเกตแป๊บเดียวนะคะ รู้เลยว่าช้างร้อนนะคะ ก็เลยมา เอาน้ำให้เขาพ่นใส่ตัวนะคะ เพื่อคลายร้อน ถึงแม้ว่าจะอยู่ใต้หลังคาบ้านมีร่มนะคะ แต่ว่า มันร้อน มันทำให้ความร้อนนะคะ สะท้อนมาใต้หลังคาอบอ้าวนะคะ แต่วันนี้ยังพอมีลมนะคะ คือสังเกตเห็นช้างยืน ยืนซึมรู้เลยว่าอากาศมันร้อนนะคะ ทุกคนแล้ว ระมัดระวังเนาะนะคะสำหรับช้างที่ ตากแดดนะคะ แบบไม่มีร่มไม่มี ต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บังแดดให้ก็ต้องให้น้ำน้องบ่อยๆ แล้วก็ระมัดระวังด้วยนะคะ ดูแลกันอย่างใกล้ชิดค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะ เป็นช้างนะคะ ทุกคนถ้าเรารักแล้วก็เอาใจใส่เขาอย่างดีนะคะ เขาก็จะมีความสุขนะคะ ทุกคน เนี่ยเห็นไหมเล่นน้ำเฉยเลย แม่ควานอาจจะพาไปเล่นด้วยไม่ได้เพราะกล้องมันจะเปียกหน้าจอหน้าจอมันแตกนะคะ แล้วถ้ามันโดนน้ำมันก็จะพังมันก็จะรวนเลยนะทุกคนแม่ควานก็เลยต้อง ออกมาไกลๆหน่อย ไม่งั้นจะพาไปอาบน้ำกับพี่ฝ้าย <laughs> แม่วานอาบน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็ช่วงเย็นก็มาเจอเจอพี่ฝ้ายได้นะคะ มาป้อนกล้วยได้ ช่วงนี้พาเข้าป่าไม่ได้เลยนะคะ อากาศร้อนแบบนี้นะที่ป่าไม่มีน้ำเป็นไฟต้องระมัดระวังนะคะ ถ้าฝนตกมานะคะ อยากให้ฝนตกแรงๆมาสักลูกหนึ่งนะคะ เราจะพาเข้าป่าเนาะ พอดินมันชื้นเปียกนะคะ ต้นไม้ที่ป่าช่วงนี้กินแล้วช้างจะอ้วนนะคะ ทุกคนแต่ว่าสภาพอากาศมันพาไปอยู่ป่าไม่ได้ ต้องรอให้ฝนก่อนนะคะ ก็ยังไงฝากเอ็นดูพี่ฝ้ายนะคะ เป็นกล้วยนะคะหวีละห้าสิบคะแนนออเดอร์เข้ามาได้มาป้อนหน้าไลฟ์ได้นะคะ ช่วงเย็นไม่ควรจะไลฟ์เนาะเพราะอากาศมันไม่ร้อนกล้องมันจะไม่ไม่ดับนะคะอาอากาศเย็นๆมาไลฟ์ได้นาน ถ้าไลฟ์ช่วงกลางวันอากาศมันร้อนนะคะทำให้เครื่องร้อนแล้วก็ไลฟ์ไม่ได้นานเนาะสับปะรดของเราหมดแล้วนะทุกคน <laughs> นูนเกลี้ยงเลยนะคะ ทุกคนยังไงก็ฝากเอ็นดูพี่ฝ้ายนะคะ เป็นคะแนนซื้อต้นสับปะรดนะคะ ก็ ถ้าเก็บคะแนนได้ก็จะรีบสั่งนะให้พี่ฝ้ายเข้ามาเป็นเสบียงนะเพราะว่าไม่ไม่ได้ไปไหนนะ ทุกคนอยู่บ้านดู หน้าตาชมมากดู โอ้โห <laughs> ดูหน้าตาดูหน้าตา โอ้นอนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปของเราด้วยนะคะ ให้พี่ฝ้ายเล่นน้ำแบบสบายใจก่อนนะคะ ทุกคนสวยไหมนู่นน่ะ เดินอยู่บนเนินสูงด้วยเออนะคะ หน้าตาแบบน่ารักมากให้เขาอาบน้ำเล่นก่อนให้ให้เย็นๆนะคะ แม่ควานก็อาบน้ำแล้วเราเรายังอาบน้ำเลย ถ้าเราร้อนนะคะช้างก็เหมือนกัน เพราะฉะนั้นต้องใส่ใจถึงแม้ว่าจะมีร่มก็ต้องให้น้องได้เล่นน้ำอาบน้ำคลายร้อนเนาะนะคะ เป็นเวลานะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่นะคะ ก็ฝากกดแชร์ทุกคลิปของเราด้วยนะคะ ทุกคน ความน่ารักของพี่ฝ้ายนะนี่อุ้ยเปียกไหมจะเปียกไหมเนี่ย อืมนะคะเนี่ยเห็นไหมนะคะ หน้าตาเออนะคะ น่ารักไหมคะทุกคน พ่นเบาๆเปียก <laughs> พ่นเบาๆหน่อยเปียก เปียกกล้อง ห่วงกล้องนะคะ เพราะถ้าไม่มีกล้องไม่มีโทรศัพท์ ถ้ามันพังนี่ก็คือไม่มีอะไรไลฟ์สดไม่มีอะไรทำคลิปให้ทุกคนได้ดูเลยนะนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคลิปของแม่ควานด้วยนะคะ ทุกคน